ครับ ผมเจษณกร นาวินนิรักษ์ Chief Executive Officer หรือ ซี อี โอ ของ TheNiyaCorporation ครับ หน้าที่หลักของผมคือการบริหารภาพรวมทั้งหมดด้านบริการของบริษัทดูแลคุณภาพสินค้าและบริการพัฒนาบุคลากร และสร้างมาตรฐานให้กับลูกค้าเพื่อได้ประสบการณ์ที่ดีที่สุด รวมถึงวางกลยุทธ์เพื่อให้บริษัทเติบโตและแข่งขันได้อย่างยั่งยืนครับ ผมใช้หลัก สาม พี ในการบริหารองค์กรครับ P ตัวแรกก็คือ People คือการทำให้ทีมงานแข็งแรงและพร้อมเติบโตไปด้วยกัน P ที่ สอง คือ Product คือการยกระดับสินค้าและบริการเพื่อทันความต้องการของตลาด ส่วน P สุดท้ายก็คือ Passion ก็คือการผลักดันให้ทุกคนในทีมเติบโต และก็มีพลังในการทำงาน พร้อมถึงมีความเจริญก้าวหน้าในการทำงานสอดคล้อง และทำให้องค์กรเราเติบโตไปข้างหน้าครับ ครับผมให้ความสำคัญกับการฟังเสียงของลูกค้าอย่างสม่ำเสมอ พัฒนาสินค้าและบริการอย่างต่อเนื่อง ค้นหาเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อนำมายกระดับสินค้าและบริการ รวมถึงเน้นการทำงานเป็นทีม เพื่อให้ทุกคนพัฒนาและสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดออกมาเสมอครับ ครับ Passion เป็นพลังสำคัญนะครับที่ทำให้งานของเรามีชีวิต และผมเชื่อว่ามันทำให้เราทำในสิ่งที่เรารัก เราจะพร้อมเผชิญกับอุปสรรคที่เข้ามา แล้วก็ Passion ยังช่วยสร้างวัฒนธรรมองค์กรครับที่เปิดกว้างทำให้ทุกคนได้ทำงานร่วมกัน และในทีมมีเป้าหมายร่วมกันครับ ความท้าทายที่สำคัญที่สุดในยุคนี้ก็คือพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วมาก ลูกค้าต้องการประสบการณ์ที่ดีไม่เหมือนใคร เฉพาะตัวรวมถึงเทคโนโลยีที่เข้ามา disrupt ธุรกิจแบบเดิมๆ ผมเชื่อว่าการปรับตัวเร็วเข้าใจลูกค้า แล้วก็สร้างทีมที่แข็งแรงจะเป็นกุญแจทำให้เรารับความท้าทายเหล่านี้ได้ครับ ครับผมอยากให้คนรุ่นใหม่เริ่มต้นงานนี้ด้วยใจรักนะครับ กล้าคิด กล้าทำ กล้าลอง เรียนรู้ตลอดเวลา แล้วก็มอบคุณค่าให้กับตัวเอง ให้กับคนรอบข้าง เพราะสายงานนี้เราต้องทุ่มเทครับ เพราะว่าถ้าทุกคนทุ่มเทแล้ว ผมเชื่อว่าจะสามารถประสบความสำเร็จในสายงานนี้อย่างแน่นอนครับ เป้าหมายของผมและ TheNiyaCorporation ก็คือการเป็นองค์กรชั้นนำที่ลูกค้าไว้วางใจและนึกถึงเป็นลำดับแรกในการให้บริการ เราจะทำสำเร็จได้ด้วยการพัฒนาทีมอย่างต่อเนื่อง สร้างวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแรง รวมถึงใส่ใจในรายละเอียดกับลูกค้า ไม่หยุดพัฒนาสินค้าและบริการให้ดียิ่งยิ่งขึ้นทุกวันครับ